ดีจ้ากลับมาพบกับหนึ่ง อาร์สยองกับรายการอีหนึ่งพาส๊วบนะจ๊ะ วันนี้ก็อยู่กับร้านหม่าล่าบังบอกจ้า แม่ค้าสวยมาก อยากจะบอกว่าเนื้อหมูเนื้ออะไรคือแบบสดเวอร์ นี่เราก็เลือกปูอัดกับเนื้อหมูมานะจ๊ะ นี่โอ้ยย่างแบบสุกๆ อยากจะบอกว่า น่ากินมาก แต่พอย่างเสร็จจะต้อง burn ไฟนะ แต่ว่าตอน burn ไฟอะฉันไม่ได้อยู่แก ฉันไปเข้าห้องน้ำ นี่ฉันมาทานตอนนี้เขากำลังทา น่ากินมากแกดูสิ น่ากินเนาะ ได้เห็นเขาทาอยากจะกินแล้วตรงนั้นเลย นี่ ทาแบบ อันนี้เราสั่งเป็นแบบเผ็ดกลางเนาะ เราไม่ได้สั่งแบบ เผ็ดเยอะมากหรืออะไร เราสั่งแค่เผ็ดกลางกลัวเรากินไม่ได้อะไรขนาดนี้
เสร็จแล้วค่ะ
ร้านตั้งอยู่ข้างเซเว่นในปั๊มปตท.ทางไปสหกรณ์นะจ๊ะทุกคน อย่าลืมไปอุดหนุนนะ และนี่เราก็ได้มาแล้วจ้า แล้วกลับไปกินที่บ้าน อยากจะบอกว่า น่ากินมาก นี่โชว์หนึ่งแมท โอ้นี่น่ากินจริงแกดูสีดีดูสีดูอะไร น่ากินมาก กัดเข้าไปคำแรกคือแบบโอ้ย ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่แต่คือแบบว่า มันมีความแบบ หวานๆเค็มๆเผ็ดๆปนๆกันอยู่แบบรสชาติลงตัวโอเคมากคือแบบ ไม่ฉุนพริกจนเกินไปอะไรขนาดเนี้ยเข้าใจปะและยิ่งกินกับปูอัดก็คือแบบโอ้ยโอเคเข้ากันเวอร์ แต่ต่อไปจะลองชิมเนื้อหมูซิว่าเป็นยังไง ก็คืออยากจะบอกว่าเนื้อหมูอ่ะ อร่อยแบบมันหอมกลิ่นแบบที่เขาหมักเอาไว้แก มันหอมกลิ่นหมักหมูอ่ะแล้วแบบ ผสมกับหม่าล่าที่เขา ทาลงไปแล้วผงอะไรใดๆต่างๆคือแบบ มันลงตัวมากทุกคนต้องลองไปกินคือแบบ สุดจริงอะไรจริงคือแบบมันลงตัวกันเวอร์มันอร่อยอร่อยแบบไม่รู้จะพูดคำไหนคือมันอร่อยจริงๆอะแก ต้องลองไปนะพิกัดร้านอยู่ข้างเซเว่นในปั๊มปตท.ทางไปสหกรณ์นะจ๊ะย้ำค่ะไปฝั่งเก่าเท่านั้นไม่ใช่ฝั่งใหม่นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนขอไปซวบละ บ๊ายบาย